สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับที่เราจะพบกับนิวคาสเซิล ในวันอาทิตย์นะครับหรือว่าเข้าเช้าวันจันทร์แล้วกันนะครับก็เป็นโปรแกรมที่ถือว่าหนักอีกโปรแกรมหนึ่งนะอาจจะดูเหมือนง่ายนะครับแต่ว่าผมยังคิดว่าหนักอยู่นะครับ แล้วก็ความพร้อมเนี่ยโอเล่มีการอัปเดตอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับเอาประเด็นหลักๆแล้วกันเนาะนะครับ ในส่วนของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ ป็อกบากับฟิลโจนเนี่ยไม่พร้อมแน่นอนนะครับโอเล่การันตีเลยนะฮะแต่ในรายของ แม็กโทมินีนะครับที่มีอาการบาดเจ็บจากเกมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ฟานเดอร์เบก คาวานี่ที่มีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมนะครับไม่มีรายชื่อในเกมที่ผ่านมาเนี่ย สามคนนี้ต้องรอเช็คนะครับต้องรอเช็คอีกรอบหนึ่งรอลุ้นกันว่าการฝึกซ้อมนะครับในวันเสาร์เนี่ย จะมีความฟิตเท่าไหร่นะครับถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งขึ้นไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมก็ได้นะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับถ้าไม่พร้อมเดี๋ยวก็มีตัวทดแทนเข้ามานั่นแหละนะครับซึ่งเราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยนะครับก็มีการยิงคำถามไปถึงในเรื่องของเอดิสันคาวานี่เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่นะครับช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันครับว่าคาวานี่เนี่ยมีข่าวเรื่องของการตามจีบจากหลายๆสโมสรนะครับเพราะว่าสัญญาก็ยังไม่คืบหน้าด้วยออปชั่น ก็ยังไม่ถูกใช้ด้วยนะครับ ว่าได้บอกว่าเขายังไม่สามารถตอบได้ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเท่าที่เขาตอบได้ก็คือคาวานี่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เราประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะครับซึ่งในอนาคตอันใกล้ก็น่าจะมีการมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับอนาคตนั่นแหละนะครับว่าควรที่จะวางแผนอะไรอย่างไรนะครับแต่ว่าการันตีไม่ได้ครับตอนนี้ว่าคาวานี่จะได้รับสัญญาฉบับใหม่หรือเปล่านะครับก็รอดูกันนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปครับก็คือสื่อส่วนใหญ่ tier หนึ่งของอังกฤษส่วนใหญ่การันตีนะครับว่ามีโอกาสที่คาวานี่ จะอยู่กับแมนยูต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับนะก็มีโอกาสอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่ว่ากันไปครับคือ tier หนึ่งมันก็มีความผิดพลาดได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของดีโน่นะครับดีนเฮนเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูที่แฟนบอลเนี่ยเรียกร้องอยากให้ได้รับโอกาสลงเล่นแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับโอเล่ก็โดนยิงคำถามครับว่า ในเกมต่อไปเนี่ยคุณจะส่งใครลงเล่นเป็นตัวจริงล่ะนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ดีทั้งหมดเลยนะทั้งดีโน่ทั้งเดวิด เดเคอานะครับซึ่งโอเล่ก็ไม่สามารถตอบได้เช่นเดียวกันครับเท่าที่เขาตอบได้ก็คือทั้งคู่เนี่ยทำผลกันได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ดีโน่ในเกมที่ผ่านมาก็ช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันนะครับมีส่วนร่วมด้วยในเรื่องของการออกบอลนะครับเดเคอาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตอบได้ยากมากนะครับต้องรอดูกันมันก็อยู่ที่ความเหมาะสมแหละมันดีทั้งคู่นะครับอาจจะดีกันคนละแบบแต่ว่ามันก็ถือว่า perfect ทั้งคู่ในมุมมองของทางโอเล่เขาก็เลยไม่สามารถการันตีได้ว่าใครจะเป็นตัวจริงซึ่งทั้งคู่มีโอกาสเป็นตัวจริงทั้งนั้นครับนะอยู่ที่ความเหมาะสมมากกว่านะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับที่เอามาฝากกันนะฮะก็ประมาณนี้ก็อย่าพลาดชมนะครับนะเกมก็เตะดึกหน่อยนะครับเตะดึกอีกแล้วนะครับในช่วงนี้นะฮะคือแบบนอนเช้าทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของสถิติของบรูโน่กันหน่อยนะครับล่าสุดออปต้าครับสื่อชื่อดังทางด้านสถิติชอบจัดสถิติหลายๆเรื่องครับให้เรามา นั่งอ่านกันเนี่ยนะครับซึ่งมีการจัดสถิติตามนี้ครับเขาบอกว่าบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นนักเตะจากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีส่วนร่วมกับประตูทุกรายการเยอะที่สุดนะฮะหากนับตั้งแต่วันที่เจ้าตัวเนี่ยประเดิมสนามกับ Manchester United นะครับโดยมีการทิ้งห่างแฮร์รี่เคนนะครับที่เป็นอันดับสองด้วยนะครับ ซึ่งการมีส่วนร่วมของทางบรูโน่เนี่ยจำนวนรวมเนี่ยห้าสิบสองนะครับส่วนแฮร์รี่เคนอันดับสองเนี่ยเป็นสี่สิบสอง เอ่อซอนฮุงมินของสเปอร์สี่สิบนะฮะ Mohamed Salah อยู่อันดับสี่ สามสิบเก้านะครับจำนวนที่มีส่วนร่วมนะแล้วก็เควินเดอบรอยของทางซิตี้สามสิบสามด้วยกันนะครับนี่คือการเคาะสถิติออกมานะครับการมีส่วนร่วมกับการได้ประตูหรือว่าการทำประตูทุกรายการเยอะที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้ของทางบรูโน่นะครับถือว่าเป็น ผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับบรูโน่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับที่เราเอาชนะเลกแรกต่อเรอัลโซเซียดาดมาได้ สี่ศูนย์ นะครับถึงแม้ว่า สกอร์มันจะขาดก็จริงนะครับแต่ว่าบรูโน่พยายามกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกเลกหนึ่งนะครับเลกที่สองที่เราต้องเจอกับเรอัลโซเซียดาดอยู่ เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้โซเซียดาดเองเขาก็สามารถมันอาจจะสามารถทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการได้ก็คืออาจจะ มาใครจะไปรู้ล่ะว่าบางทีโซเซียดาดอาจจะแบบ เครื่องติดก็ได้มายิงทีเดียวรวดเดียวผ่านเข้ารอบก็ได้เพราะฉะนั้น การไม่ประมาทจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่บรูโน่กล่าวหลังเกมนะครับว่าอย่าประมาทนะทุกคนนะครับตุนไปแล้วสี่เมตรแต่ว่าลูกกลมๆเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องราวของมาคาร์แรชฟอร์ดนะครับก็เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับก็ล่าสุดมาคาร์แรชฟอร์ดเนี่ยจ่อที่จะทำสถิติ ทำประตูในเกมยุโรปต่อหนึ่งซีซั่นเทียบเท่ากับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับตำนานของทางสโมสรที่เคยทำเอาไว้เมื่อห้าสิบหกปีที่แล้วนะครับนี่คือสถิติที่น่าสนใจของทางมาคาร์แรชฟอร์ดทำลายสถิติหลายๆสถิติไปแล้วนะครับณเวลานี้นะฮะ แล้วก็เรื่องราวของอามัดเดียโลกันหน่อยนะครับก็โอเลกุนาโซชาเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมที่เพิ่งจบไปนั่นแหละนะครับเรื่องของโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องตอนไหนหรือว่าจะได้รับโอกาสที่เยอะมากกว่านี้ตอนไหนนะครับโอเล่บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยทางอามัดเดียโลก็พัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้อามัดเดียโลก็เข้าใกล้ที่จะได้รับโอกาสแบบเป็นจริงเป็นจังแล้วนะครับที่แบบได้รับโอกาสมากขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็ได้รับโอกาสในช่วงท้ายเกมกับเรอัลโซเซียดาดไปแล้วนะครับก็หลังจากนี้จะมีการเพิ่มเวลาเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆก็ต้องรอดูกันนะครับว่าความเหมาะสมว่าเขาจะลงเล่นในเกมนัดไหนนะครับตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือเข้าใกล้ที่จะได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่การันตีออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งของทางอามาเดียโลครับก็มีการกล่าวชมจากพอสโคนะครับตำนานกองกลางของทางแมนยูนะฮะ พอสโคบอกว่าอามาเดียโลเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ดีคนหนึ่งนะ ซึ่งพอสโคกล่าวว่า ในเกมที่เพิ่งจบไปเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นฟอร์มของอามัดเดียโลมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่เขาเนี่ย ก็ดูเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่งเลยนะซึ่งถ้าเราได้ดูผลงานนะครับพอสโคเขาก็บอกว่าเขาเคยดูผลงานของอามัดเดียโลในเกมชุดไม่เกินยี่สิบสามปีเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับแล้วก็เขาเนี่ยทั้งทำประตูได้ทั้งแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับซึ่งภาพรวมเนี่ย ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อมากแล้วก็เขามีเท้าซ้ายที่ดูโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับนะนั่นคือสิ่งที่พอสโคกล่าวถึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับต้องให้เวลาอามัดเดียโลปรับตัวหน่อยเท่านั้นเองนะครับในตอนนี้มีของแล้วแต่ว่าต้องให้เวลาปรับตัวให้เวลาพัฒนาตัวเองหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไป วางความกดดันให้กับดาวรุ่งรายนี้เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่พอสโคกล่าวชมครับก็คือเมสันกรีนวูดครับ ซึ่งพอสโคกล่าวว่าเมสันกรีนวูดเนี่ยนะครับสามารถก้าวขึ้นไปเป็นแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมได้เลยนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยพอสโคมองว่า กรีนวูดเนี่ยน่าจะเหมาะเป็นกองหน้าตัวเป้ามากกว่าที่จะเป็นแรดฟอร์ดหรือว่ามาซิยาลเสียอีกนะครับนั่นคือมุมมองทางพอสโคที่ได้พูดถึงสองดาวรุ่งของทางแมนยูนะครับทั้งเมสันกรีนวูดแล้วก็อามัดเดียโลนะครับ ทีนี้ครับเรามาเข้าสู่เรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับทิ้งท้ายกันนะฮะ เอ่อมีเรื่องราวของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับล่าสุดเนี่ยทั้งโยอาคิมวาสเก้ทั้งมิเชลซอกเนี่ยก็มายืนยันสยบข่าวลือการย้ายทีมครับ ซึ่งมันมีข่าวนะครับว่า บางทีมหรือว่าหลายๆทีมรวมทั้งแมนยูด้วยแหละนะฮะอาจจะมีการยื่น แล้วก็ใช้ออปชั่นแบบว่าค่าฉีกสัญญาซื้อตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ซึ่งทาง director ของทางดอร์ทมุนด์หรือว่าบอร์ดระดับสูงทางดอร์ทมุนด์เนี่ยออกมาการันตีเองนะครับว่าเหมือนกับหยุดมโนได้แล้วนะครับข่าวแบบนั้นนะนะฮะเพราะว่าออปชันนั้นน่ะมันใช้ในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ไม่ได้นะครับนะออปชันที่มีค่าฉีกสัญญาตามที่วางกันเอาไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะอย่างที่เขาว่ากันนะครับคือออปชันนั้นนะยังใช้ไม่ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์ปีนี้เพราะฉะนั้นทางดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้มีความเร่งรีบนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความหวาดกลัวเลยครับว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะย้ายทีมในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งทางดอร์ทมุนด์เขาเชื่อมั่นอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าฮาแลนด์จะอยู่กับทีมต่อไปอีกแบบระยะยาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้กังวลเลยฮะ ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับข่าวลือหรือว่าทีมไหนให้ความสนใจครับซึ่งข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์เนี้ยก็น่าจะตามสภาพครับเป็นข่าว gossip กันไปแต่เจดอนซานโชเนี่ยไม่แน่นะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจครับมีการรายงานจากร็อบดอสันนะครับนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมนยูไม่ได้ให้ความสนใจไดโยอุปาเมกาโนตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยต้องการเซนเตอร์ที่ถนัดเท้าซ้ายมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าแมนยูต้องการเนี่ยอาจจะเป็นการเล่นข่าวลือไปเองนะครับแล้วก็ทางไดโยอุปาเมกาโนเนี่ยเป็นเซนเตอร์ถนัดเท้าขวาด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับแมนยูเลยนะครับนะแล้วก็ยืนยันชัดเจนนะฮะตามมุมมองทางร็อบดอสันที่เขาได้รับข้อมูลมาก็คือแมนยูให้ความสนใจเซนเตอร์จริงแต่ว่าต้องเป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายนะครับที่ให้ความสนใจมากกว่า แล้วก็ดาโยไม่ได้มีการร่วมแจมตามที่เป็นข่าวนะครับ อีกนักข่าวคนหนึ่งครับจากดิแอตแลนติกอย่างแอนดี้เมทเทนนะครับบอกว่าโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยเตรียมที่จะเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าหรือว่าระดับบอร์ดนะฮะ บอร์ดของทางสโมสรอีกครั้งนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เพื่อหารือนะครับเกี่ยวกับเป้าหมายที่พวกเขาต้องการ แล้วก็เป้าหมายที่ต้องการดึงเข้ามาเพื่อเพิ่มเติมนักเตะนะครับในช่วงซัมเมอร์นะฮะก็เตรียมที่จะมีการประชุมกันแล้วนะครับว่าควรที่จะซื้อคนไหนนะครับคนที่เหมาะสมที่สุดนะครับ อีกข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งจากอินดี้เมทเทนนี่แหละนะครับเขาบอกว่า เป้าหมายลำดับต้นๆเนี่ยชัดเจนเลยครับว่าก็ยังคงเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับกองหน้าแล้วก็รวมทั้งเซนเตอร์ตัวตรงกลางนะครับ ก็คือกองหลังตัวตรงกลางนั่นแหละนะฮะ แล้วคนที่ได้รับความสนใจมากที่สุดณเวลานี้ครับแมนยูกำลังส่องฟอร์มอยู่เนี่ยก็คือชูกุนเด้ แนวรับของทางซีบีย่านะครับที่ตอนนี้กระแสแรงมากว่าแมนยูเลื่อนขึ้นมาเป็น เบอร์หนึ่งที่พวกเขาต้องการในตำแหน่งเซนเตอร์แล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็อาจจะเป็นในส่วนของดาโยบ้างทำนองนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ หลังๆเนี่ยมีข่าวกับชูกุนเด้โคนาเต้จะเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็ติดตามกันดูนะครับนี่คือข้อมูลที่เอามาฝากกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน คลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ